การทดลองปั๊มขวดและลิฟต์เทียน เพื่อศึกษาปรากฏการณ์อากาศณอุณหภูมิต่างๆ ให้เด็กๆผสมสีกับน้ำเย็น จากนั้นรินน้ำเย็นลงไปในจาน เติมน้ำร้อนลงไปในขวด เขย่าและเทน้ำออก คว่ำปากขวดลงบนจานที่มีน้ำสี ปรากฏว่าน้ำที่อยู่ในจานจะถูกดูดเข้าไปในขวด การให้ความร้อนแก่ขวดเป็นการเพิ่มอุณหภูมิให้กับพื้นผิวภายในขวด อากาศที่อุ่นขึ้นนี้จะฟุ้งกระจายอยู่เต็มขวด เมื่ออากาศเย็นตัวลงจะเคลื่อนเข้ามาชิดกันมากขึ้น ทำให้เกิดพื้นที่ว่าง แต่อากาศไม่สามารถไหลเข้าไปได้ เนื่องจากมีน้ำอยู่รอบปากขวด น้ำจึงเข้ามาแทนที่ตรงที่ว่างในขวด ที่อนุบาลวณลักษณ์ เด็กๆเรียนรู้ ทดลองด้วยตนเอง สนุกที่โรงเรียนแล้ว ยังกลับไปสนุกต่อที่บ้านได้อีกด้วยนะครับ